รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับเปิดศูนย์ทันตกรรม ศูนย์ไตเทียม โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม พุทธโสธร 2 แล้วก็มีการตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกสาขาเขตสุขภาพที่ 6 ที่โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม พุทธโสธร 2 อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดศูนย์ทันตกรรม ศูนย์ไตเทียม โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม พุทธโสธร 2 พร้อมตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกสาขาเขตสุขภาพที่ 6 โดยมีทางด้านของผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านมาเข้าร่วมครับ ทางด้านของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว บอกว่าทางรัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขครับมีนโยบายยกระดับคุณภาพ และประสิทธิภาพของการบริการสุขภาพครอบคลุมทุกมิติ ทั้งด้านการส่งเสริมป้องกัน รักษา และฟื้นฟูสภาพ แล้วก็ยังส่งเสริมให้ประชาชนผู้รับบริการ บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขครับที่เป็นผู้ให้บริการเนี่ยมีความเข้มแข็งร่วมกันช่วยกันพัฒนาระบบสุขภาพให้ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยจังหวัดฉะเชิงเทรามีการก่อสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม เพื่อดูแลประชาชนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง ให้ได้รับบริการสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานเท่าเทียม มีความเสมอภาค รวมถึงรองรับแผนพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก แล้วก็ยังมีโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ที่จะช่วยให้ มิติอีกมิติเนี่ยเรื่องการให้บริการประชาชนสมบูรณ์มากขึ้นครับ โดยนำภูมิปัญญาไทยมาสร้างเสริมสุขภาพ ทางโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามครับเป็นโรงพยาบาลขนาด 150 เตียง ที่ได้รับการสนับสนุนจากท่านเจ้าคุณพระประชาธรรมนาถเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราฝ่ายธรรมยุทธ์เจ้าอาวาสวัดสมานรัตนาราม รวบรวมงบประมาณจากผู้มีจิตศรัทธากว่า 1,000 ล้านบาท มาก่อสร้างบนพื้นที่ 4 ไร่เศษครับก็มีพื้นที่ใช้สอย 38,000 ตารางเมตร แล้วก็อยู่ห่างจากโรงพยาบาลพุทธโสธร 15 กิโลเมตรครับเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคม ปี 2563 ก็มีแผนกผู้ป่วยนอกทั่วไปทันตกรรม การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กายภาพบำบัด มีห้องปฏิบัติการเอ็กซเรย์ เภสัชกรรม เวชระเบียง และก็งานประชาสัมพันธ์ครับ ปัจจุบันก็เพิ่มบริการศูนย์ไตเทียมเข้าไปด้วยครับ อีก 5 เตียง และก็ตั้งเป้าขยายบริการเป็น 24 เตียงในอนาคต โดยมีโรงพยาบาลพุทธโสธร ให้การสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ พยาบาลและสาธารณสุขครับ ส่วนทางด้านของมูลนิธิโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม ก็สนับสนุนเครื่องมือ วัสดุและก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมถึงยังได้รับงบประมาณสนับสนุนบางส่วนครับจากสำนักงานเขตสุขภาพที่ 6 ด้วย